ครับซ้อเอ๋ครับเป็นไงบ้างครับไฟต์นี้
ค่ะ ก็ป๋าเขาแก้เกมก็เอก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ให้ป๋าเขาแก้เกมดูแลเด็ก แต่เด็กก็ทำตามที่เราที่ป๋าตั้งเป้าไว้ เด็กคนนี้เป็นเด็กที่มีความรับผิดชอบอยู่แล้วเอก็ไม่ก็ไม่ไม่ห่วงเท่าไหร่
อืม
ก็ทำดีเหมือนที่ป๋าวางแผนไว้
ครับผมไฟต์ต่อไปนี่วางวางโปรแกรมให้น้องยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวดูโอเล่เล็กเขาเอ่อน้ำหนักเขาเลยไปยังถ้าไม่เลยอาจจะได้แก้มือกัน
เออ พิกัดเท่าไหร่ฮะพิกัด
ก็ร้อยสิบห้าค่ะ
เท่าเดิมนะ
เพชรเพชรเอ่อเพชรสมจิตทำไม่ได้แล้วต่ำกว่านี้วันนี้ก็หืดขึ้นคอสี่โลกว่านะป่ะเนาะเกือบ
ใช่
ครับผม
ตาย
<laughs> ครับน่าจะเป็นการสร้างสถิติแล้วก็คืนฟอร์มหรือว่าเคลียร์ฟอร์มชนะต่อเนื่องมาประมาณสี่ไฟต์ละเอ่อโอกาสที่จะจะก้าวขึ้นไปชิงแชมป์หรืออะไรอย่างนี้พอพอมีเอ่อเป้าหมายอะไรยังไง
ค่ะ ก็มีส่วนค่ะแต่อันนี้เดี๋ยวค่อยปรึกษาพี่โบ๊ทอีกทีหนึ่งว่าจะให้ชิงแชมป์หรือว่า
มองมอง มองมองไป
จะไปชิงทางเอ่ออ้อมน้อยหรืออะไรก็ว่าอีกทีหนึ่ง
อ๋อครับรุ่นไหนฮะวางไว้ที่
ก็รอดูก่อนเขาเป็นเขาเป็นแชมป์อยู่ร้อยสิบสองตอนนี้
ประมาณเท่าไหร่ฮะที่ที่ว่าที่ว่า
ตอนนี้เป็นแชมป์ร้อยสองราชดำเนินครับ
เราราชดำเนินตอนนี้เราเราขึ้นไป
ตอนแรกตอนแรกก็
ร้อยสิบห้าได้ไหม
ตอนแรกก็มีเกริ่นไว้ว่าจะได้ไปชิงกับจอมโหดช่องเจ็ดจังหวะว่าโชคพลฤทธิ์เขาชนะก่อน
ครับ อ่า อ๋อ
คือป๋าเล็งไว้สองคน
ครับผม
เพชรสมจิตกับโชคพลฤทธิ์แล้วจังหวะเพชรโชคพลฤทธิ์เขาไปชนะเพชรสมหมาย
อืม ครับครับ
เขาก็เลยได้ชิงก่อนแต่ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวคู่นี้ใครได้แชมป์เพชรนรินทร์อาจจะไปชิงอีกทีที่ช่องเจ็ดคุยกับป๋าแล้ว
อ่าคุยกับป๋าแล้วเนาะเรียบร้อยแล้วนะครับผมเออเขาเอ็กฝากค่ายมวยหน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะก็ให้ป๋าฝากอันนี้ให้ป๋าฝากดีกว่าอ่า
อ๋อเอาเอาป๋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 าช่วยฝาก
ป๋าฝากเนี่ยค่ายมวย
ค่ายมวยนิดนึงครับผมวันนี้วันนี้เกมไปเป็นเป็นการเป็นตามเกมเนาะ
ครับเป็นไปตามเกม
ครับอ่ะฝาก ครับผม
ก็ก็ผมขอฝากค่ายมวยจิตรเมืองนนท์ไว้อยู่ในแฟนมวยให้สนใจสักนิดหนึ่ง <laughs> ครับ
<laughs> ครับผมครับผม หลังโควิดน่าจะมีอะไรดีๆเนาะ
ครับ
อ่าเอาล่ะครับผมเอ้าวันนี้เป็นไงบ้างวันนี้เกมมาชกตอนขึ้นไปเนี่ยแบบนั่นไหม
ก็
พอหวั่นๆอะไรไหม
เรารู้ว่าเขาบู๊มาครับ
อ่า
แต่ถ้าถ้าเรายิ่งถอยเยอะ เขาก็จะไล่ขย้ำเรา แต่เราเลือกรอจังหวะ
อ๋อ อืม
เอาขวาออกคอยเย็บคอยเตะคอยเย็บไว้เขาก็จะเอาเอาอาวุธยากขึ้นครับ
ครับ อ๋อก็คือเป็นไปตามเกมที่ที่ทางป๋าวางไว้เลย
ที่ป๋าวางไว้ครับ
มันมัน
ใช่ไหมฮะ
เขาเรียกบังคับเหลี่ยม
อ่าอ๋อบัง
เรียกบังคับเหลี่ยม
ครับผม
เหลี่ยมที่เขาถนัดเขาทำไม่ได้
ฮะ อ่า
เราทำยังไงถึงจะให้เด็ก ตั้งใจทำที่อย่างที่เราต้องการ
ครับ ครับ
ทีนี้มันมันเป็นอย่างเงี้ยผมก็สบายใจ ยังบอกไอ้บอยเอว่าเฮ้ยสบายใจแล้ววันนี้มันเป็นไปตามเกมแล้ว
อืมครับผมครับผม
เป็นไปตามเกม
ครับมั่นใจยกยกไหนเป็นพิเศษไหมที่เราคิดว่าน่าจะชนะ
ก็ผมก็มั่นมั่นใจมาเรื่อยๆครับผม
อ่าแทบจะทุกยกเลยนะ
ไม่เร่งครับคือ
อ่า
กินเหลี่ยมกินทรงไปเรื่อยๆครับ
รถเยอะ
อ๋อคือสไตล์นี้คือเราก็ถือว่าขั้นเทพแล้วล่ะเนาะ
ครับ
อ่าอ่าเห็นซ้อเอบอกว่าโอเล็กๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาน้ำหนักเขาได้เนี่ยไม่น่าหนีกันคิดว่าเป็นไงบ้างถ้าเกิดกลับไปเจอกันใหม่อีกรอบหนึ่ง
ก็ ได้ครับเจอกันได้ครับ
ได้ใช่ไหมอ่ะงวดก่อนนู้นหมดยกห้าเราเรามั่นใจชนะไหมงวดก่อนนู้น
ก็มั่นใจอยู่
<laughs> เอาฝากฝากฝากแฟนมวยติดตามหน่อยฮะ
ก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ แล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นครับ
ครับวันนี้โชว์จบยังฮะเนี่ย
อ่าเหลือสามบทครับ
โอ้โหครับผมเอาละครับนักชกปริญญาโทแล้วครับยินดีด้วยนะยินดีด้วยครับผมขอบคุณมาก
ครับ